คิริโตะนั่งรอหน้าโคตรเหมือนพระเอก MV แม่งนั่งเก๊กยาวโคตร MV อาสึนะรีบเดินเหมือนกับกลัวว่าคิริโตะมันจะมีเมียน้อยกูสวยนะฉันยกมือขวาเอาชิบหายเปลี่ยนสีกูยืนอยู่ดีๆพื้นแม่งก็ถล่มเฉยเลยตายห่าแน่นอนคิริโตะบอกกูยังไม่ตายกลับมาฟันมอนโคตรเทตัดมาตัวตัวกับบอสพระเอกแม่งโคตรเทพทูอาสึนะบอกกูอยากมีบอสกระโดดเข้ามาจิ้มมันตัดภาพเร็วไปไอ้บ้ากูร้องไม่ทันนักเว้ยเห็นแต่คิริโตะ มันถ่าย MV อีกแล้ว ตัดภาพกลับมาชนะเฉยผมละโคตรงงจบแม่งเลย